ครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ D MAX All New นะฮะ ตัว X Series นะครับ ตัวนี้ ปีนี้ปี สองพัน สิบหก นะฮะ แต่เรา ใส่เบาะตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้เข้ามาจัดครบชุดเลยนะครับ เป็นหุ้มเบาะแบบสวม แล้วก็เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป อันนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นลายปักผีเสื้อนะฮะ อันนี้ปักผีเสื้อก็คือจะเป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ นี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ไปคล้ายๆรูปผีเสื้อคือตรงนี้นี่นะฮะ อ่า แล้วก็ข้างหน้าเราทำเป็นตัวสวมสวมทับของเดิมลงไป ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ เพราะเป็นงานที่เราเย็บขึ้นมาเนี่ยสำหรับเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีสำหรับเย็บเบาะ นะครับเบาะแคปก็จะเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะทั้งตัวนั่งตัวพิง ด้านในจะมีโครงเหล็กอยู่นะฮะเราก็ล็อกน็อตข้างล่างเนี่ยนะครับเบอร์สิบสองข้าง และหลังนี่ก็เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ แล้วผมเวลาใส่แล้วแคบหรือไม่เราเอาพลาสติกข้างหลังนี่ออกหมดนะครับ แล้วเอาของใหม่เนี่ยเข้าไปใส่แทนที่ และส่วนเกินนะครับก็คือส่วนของหน้านี้เนี่ยนะฮะประมาณอยู่ประมาณสักแค่นี้นะครับเวลานั่งก็รับอยู่ใต้ขาแล้วเราทำให้มันเฉียงนะฮะให้มุมใกล้เคียงกับตัวนั่งหน้าทำให้มีความรู้สึกว่านั่งสบายนะครับ แต่ก็ เทียบกับพวกกลุ่มรถแคปด้วยกันนะครับ เวลาเทียบงานเราจะไปเทียบกับสี่ประตูไม่ได้ เพราะว่านี่คือรถแคปพื้นที่จำกัด แต่ในบรรดารถแคปด้วยกันแล้วเราทำให้นั่งสบายที่สุดนะฮะนี่คือ มาตรฐานเบาะแคปของ คาร์ไบโปรดัก นะครับ แล้วก็มาปูพื้น ห้า ดี นะฮะ ห้า ดี ก็มีมากมายหลายยี่ห้อ แต่ของเรานี่แบบ สิบสาม มิลหนาๆเลยครับ แล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองนี่นะฮะล็อกข้าง แล้วก็มีแผ่นพลาสติกนะครับ อยู่ตรงส้นของ เท้านะฮะเวลาเบรกเวลาคันเร่งคืออยู่ตรงนี้ใช้กันทนๆเลยครับนี่นี่นะครับนี่ผมถ่ายให้ดูงานเราเนียนเรียบร้อยคืออย่างนี้นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอ รถสวยๆคันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ